วาสนาผู้ใดหนอพลอยนพเก้ามงคลสูงสุดของชีวิตนะคะพลอยนพเก้าเพชรแท้10 ตัง นพเก้าประกอบไปด้วยอัญมณี9ชนิดนะคะได้แก่เพชรทับทิม มรกตบุษราคัมโกเมนไพลินมุกดาหารเพทายและไพฑูรย์มณีนพรัตน์มงคลสูงสุดค่ะ เพชรดีสื่อถึงสุขภาพความสมบูรณ์แบบและรักนิรันดร์ ทับทิมมณีแดงสื่อถึงพละกำลังความสุขความโชคดีและช่วยป้องกันภัยอันตรายจากภูตผีปีศาจและโรคภัยไข้เจ็บ เขียวใสแสงมรกตสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ความกรุณาความซื่อสัตย์และความรักเป็นสัญลักษณ์ของเทพวีนัสที่ใช้สื่อถึงความซื่อตรงและเชื่อมั่นของคู่รัก เหลืองใสสดบุษราคัมสื่อถึงความจริงใจความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาด แดงก่ำโกเมนเอกสื่อถึงความสำเร็จความศรัทธาและความจริงใจช่วยปกป้องให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยมีสุขแข็งแรง สีหมอกเมฆนินการหรือไพลินสื่อถึงความดีงามความจริงและความศรัทธามุกดาหารหมอกมัวสื่อถึงความสง่าความงดงามและความสงบ แดงสลัวเพทายสื่อถึงเกียรติยศความร่ำรวยและความฉลาดวานสายไพฑูรย์สื่อถึงความเชื่อมั่นปลอดภัยและพละกำลัง ความหมายดีมากเลยค่ะสนใจเป็นเจ้าของราคาพิเศษ 6,980 ทักมาด่วนนะคะวาสนาผู้ใดหนอจองคิวช่างขึ้นตัวเรือนราคาพิเศษค่ะพลอยน้ำดีช่างฝีมือประณีตมณีนพรัตน์มงคลสูงสุดของชีวิต